อืม พริก อืม นั่นแหละอีกรสชาติมีความแบบเปรี้ยวสมๆนั่นไงให้พริกแม่
ยัง
มีลูกค้าบอกว่าเอาหมูยอไปทอดมันสิคือทอดมันบอกหมูยอห่อหมกตัวใหม่นั่น
เอาไปลองเบิ่งซั้นนะ
วันนี้เราจะทอดหมูยอห่อหมกหลายคนถามมาว่าเวลาทอดไปแล้วมันสิมันสิคือแบบว่าทอดมันบ่
บ่เบาเด้อบ่เบาเด้อบ่เบาเด้อ
เตรียมแลนเด้อเตรียมแลน น้ำมันทอดแล้วอ้าว
ป๊า
โอ้
ป๊าด
โอ้ยข้าวเดียวเออจริงๆคือหมูยอห่อสุกแล้วเรียบร้อยนะสามารถเอาแค่ไปทอดให้มันร้อนๆเนาะ อุ้ยเวลาทอดมันก็หอมคือทอดมันไปดีตัวละ
หอมเลย
อุ้ยแท่งนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยอืมอาร์ตเดี๋ยวเวลาซิมได้บัดเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน อืมนะเครื่องแกงหอมพวกใบบักกูดโหระพาออกมาห่วยๆเลย
อืม
หอมระวังหอนเด้อ
คือทอดมัน
ทอดมันหมูยอสิบอกซื้อเมนูใหม่ โอ้หอมนะฮะ
อืม
อืม
หอมเครื่องแกงหอม
ใบบักกูดโหระพา
โหระพา
มีความเหมือนทอดมันอืม พริก อืม คือห่อหมกเวลาโดนความร้อนมันก็จะหอมขึ้นนี่ไง อืม ใครอยากได้หมูยอห่อหมกข่าวสั่ง
หอม
เดือนนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลย
แม่น ไผเอาทันก็ทัน บ่ทันก็บ่ได้กิน
มีนาคนละจริงๆ <laughs> ว่าอร่อยลองไปทำดูนะครับหมูยอห่อหมกนะ อร่อยมาก แซ่บ